สวัสดีครับสวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ถ้าเป็นก่อนเปิดซีซั่นเราโชว์ 5 น่าจะเป็นการมุ่งมั่นสู่เป้าหมายสูงสุด คว้าแชมป์ลีก 5 สมัย 5 ปีติดต่อกัน แต่ในเวลานี้ครับเลข 5 มันคือการพ่ายแพ้ 5 เกมติดต่อกันทุกรายการโอ้โห ตาโตเลยฮะตะลึงเลยครับ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับซิตี้ในยุคของเป๊ป เพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตวันๆครับ ซิตี้ถือว่าเป็นทีมที่โคตรแกร่ง เข้าใกล้คำว่าไร้เทียมทาน แต่ในวันนี้นะครับในซีซั่น 2024-2025 แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เหมือนเดิมครับล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ 0-4 นะครับ0-4นะครับ outclass ครับแบบหมดสภาพครับผมกล้าใช้คำว่าหมดสภาพ ในเกมนี้กับทางด้านของซิตี้มันเป็นเช่นนั้นครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็นเพราะอะไรทำไม เป๊ปกับซิตี้ ถึงยัง กู่ไม่กลับ ยังออกทะเลไปไกลมากและก็ไม่มีแววที่จะเป็นแบบนั้นด้วย และตอนนี้พวกเขาตามหลัง ลิเวอร์พูลนะครับ5คะแนนอันนี้ผมอัดคลิปก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับทางเซาแธมป์ตันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหา เมื่อเป็นเช่นนั้นซิตี้จะตามหลังลิเวอร์พูล8แต้ม แล้วจะต้องเจอกันในสัปดาห์ถัดไปซิตี้ไปเยือนแอนฟิลด์ และถ้าแพ้ลิเวอร์พูลอีกจาก8จะกลายเป็น11ครับโอ้โหนี่เป็นภาพที่แบบตอนนี้แฟนซิตี้เองก็กังวลนะฮะว่าอะไรวะเนี่ย ทำไมมันฟุบและฟุบยาวไม่ฟื้นเลยเกิดอะไรขึ้น นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคำตอบเลยผมเจอละเจอหลายจุดด้วย ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่กา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ก่อนเกมที่สเปอร์นะครับของแอนสปอร์เทโกกลูนะครับจะยกพลจากลอนดอนขึ้นมาทางตอนเหนือที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ประมาณ 50% นะครับของกูรู commentator นักวิเคราะห์สื่ออังกฤษร้านพูต่างมองว่าโอเคสเปอร์เนี่ยเต็มที่น่าจะมีแต้มติดไม้ติดมือกลับมายังลอนดอนเหนือเพราะว่าเจอกับซิตี้ แล้วซิตี้อยู่ในช่วงหัวตกพอดีแล้วสเปอร์เป็นทีมที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ต้องดูที่หน้างานอย่างเดียว นะฮะแต่ปรากฏว่าผลงานที่สเปอร์ทำผลลัพธ์ที่สเปอร์ได้ สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนเลยฮะ เพราะว่านี่คือเกมที่แบบดีที่สุดของสเปอร์ในซีซั่นนี้มาน่าตกใจตรงที่ว่า ก่อนเกมที่สเปอร์จะมาเยือนทางด้านของซิตี้เนี่ยสเปอร์เพิ่งโดนคาบ้านครับ ด้วยน้ำมือของน้องใหม่อิปสวิชแล้วฟอร์มการเล่นของสเปอร์เป็นฟอร์มการเล่นแบบสวิงไปสวิงมาแกว่งไปแกว่งมาเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเลยฮะถ้าย้อนกลับไปสัก 6-7 เกมก่อนหน้าสเปอร์มีฟอร์มที่ดีชนะแมนยูอัดแมนยูเละเลย 3-0 แต่หลังจากนั้นก็แพ้ไบรตัน 2-3 นำก่อน 2-0 อ้าวโดนยิงทีเดียวตุ้ม3เม็ดรวดแพ้เลย 2-3 แบบสุดช็อก แล้วก็มีการขยี้ทางด้านของขุนค้อนเวสต์แฮม 4-1 สวยๆครับ แล้วก็มาแพ้คริสตัลพาเลสนะฮะพาเลสไม่ชนะใครประมาณ8เกมสเปอร์จัดให้เลย มึงเอาชนะไปเลยแล้วก็มายำใหญ่ใส่แอสตันวิลล่า 4-1 ครับสวยๆเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้อิปสวิชทาวน์บุกมาเชือดถึงถิ่นแพ้ไป 1-2 และเกมนัดนี้ชนะแมนซิตี้ 4-0 โอ้โหอะไรครับเนี่ยสเปอร์ ทำไมมาดีดเอาในเกมนัดนี้แต่ มีแฟนบอลบางทีมที่ ถูมือรอบอกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยสเปอร์ขอบคุณมากที่ชนะแมนซิตี้ได้แต่เกมนัดนี้ครับต้องยกเครดิตให้กับแอนส์ โพเตโคกลูแล้วก็นักเตะของสเปอร์ทุกคน เล่นได้ตามแผน ทำได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ เป็นฟุตบอลที่มีความไหลลื่นเป็นฟุตบอลที่กล้าเล่นกล้าลุย แล้วก็กล้าต่อกรกับทางด้านของซิตี้โดยที่ไม่กลัวเลยครับสเปอร์ในเกมนัดดังกล่าว ตลอดทั้ง90นาทีบวกทดเจ็บ เป็นสเปอร์ที่มีความ รวดเร็ว ส่งบอลกันแม่นยำมีความเด็ดขาดในการทำประตู และสามารถเจาะ พื้นที่จุดบอดของซิตี้ได้ แล้วยิงตรงกรอบได้มากกว่าซิตี้นะครับ นี่จริงๆเนี่ยสเปอร์ยังมีความเมตตาปราณีนะครับ ที่ยิงเพียงแค่4ถ้าเอเดซอนไม่ได้ช่วยเอาไว้ เราจะเห็นแมนซิตี้แพ้ยับเยินต่อหน้ากองเชียร์ตัวเองถึง6-0ด้วยซ้ำแน่นอนครับเมื่อเห็นแมนซิตี้เล่นแบบนี้แล้วก็น่ากังวลใจ แทนแฟนของซิตี้เซนเหมือนกัน ตอนนี้ ร้านพู ยังไม่ถึงขั้นปรับราคานะครับ กูรูสื่ออังกฤษ commentator นักวิเคราะห์ยังไม่ถึงขั้นจะกีดค่ากาชื่อทางด้านของซิตี้ออกจากสารระบบในการลุ้นแชมป์นะครับยังนะฮะ เพราะพวกเขายังไม่สามารถมองข้ามซิตี้ได้เพราะว่าซิตี้ยังเป็นซิตี้ เป๊ปก็ยังเป็นเป๊ปที่เก่ง แต่ในช่วงนี้พวกเขาเจอปัญหาลายล้อมรอบด้านครับ ต้องรอจนกระทั่งซิตี้แพ้ liverpool ในวันนั้นก่อนครับ คือถ้าแพ้ liverpool ในวันนั้นเมื่อไหร่ครับ ช่องว่างของคะแนน จะไปอยู่ที่11นะครับอันนี้เรานับ ว่า liverpool ชนะนักบุญไปด้วยนะฮะ ถ้าเป็น11ความห่างมันเยอะครับ ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยเราสามารถ กาชื่อซิตี้ทิ้งได้เลย แต่ทีนี้ครับ นับจากนี้เป็นต้นไป เป๊ปจะต้องแก้ไขแล้วครับคือเขารู้แหละครับว่า ปัญหาของซิตี้มันมีมาตั้งแต่ตอนที่ ไม่มีโรดรีอยู่ในสนามนี่คือบุคคลสำคัญของซิตี้จริงๆทุกการเล่น ทุกการยืนตำแหน่ง ทุกการปล่อยบอลทุกการจ่ายบอล ทุกการเบรกเกมทุกการเติมเกมขึ้นไปข้างหน้า โรดรีทำดูเหมือนมันง่ายแต่ มันมีประสิทธิภาพครับเห็นไหมครับที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปของซิตี้ก่อนหน้านี้ ในช่วงเวลาที่ไม่มีโรดรีเนี่ยโอเคซิตี้ มีผลลัพธ์ที่ดีจริงชนะคู่แข่งก็จริงแต่แทบไม่ได้มีเกมไหนเลยครับที่ พวกเขาจะเล่นได้อย่างน่าประทับใจ เป็นฟอร์มที่กระท่อนกระแท่นเป็นฟอร์มที่ ได้แค่ประคับประคองและเอาชนะคู่แข่งด้วยคุณภาพที่เหนือกว่าเด็ดขาดกว่า แต่ฟอร์มการเล่นไม่ได้เนียนตา แล้วจนกระทั่งมันเริ่มที่จะเปิดเผยจุดอ่อนมากขึ้นนะครับกับในเกมที่แพ้บอร์นมัธกับในเกมที่แพ้ไบรตันและวันนี้ครับแพ้ให้กับทางสเปอร์แบบ outclass เพราะว่ากองกลางของซิตี้นั้นละหลวมเหลือเกินครับผมบอกเลยว่าพอไม่มีโรดรีเนี่ยมันขาดคนเบรกเกมขาดคนแบบตัดท่อน้ำเลี้ยงคู่แข่งแล้วเปลี่ยนจากรับไปสู่รุก ได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับทางโรดรีครับซึ่งนี่คือจุดสำคัญและผมเชื่อว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยเป๊ปกับทีมงาน จะต้องควานหาผู้เล่นคนใหม่ ในตำแหน่งกองกลางหมายเลข6ที่จะสามารถทำหน้าที่ได้ เท่ากับทางด้านของโรดรีแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ ใกล้เคียงกันแล้วกันเพราะว่าผู้เล่นชุดปัจจุบันเนี่ยเอาตรงๆมีแค่มาริโอโควาซิชคนเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถเล่นได้ เกือบๆเท่ากับทางโรดรี แต่ในเกมล่าสุดพอไม่มีทั้งโรดรีไม่มีทั้งโควาซิก กองกลางของซิตี้พังเลยครับ พอจุดยุทธศาสตร์สำคัญพัง ปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านก็พังเอาง่ายๆครับกองกลางดูเบาเกินไปไม่มีตัวสกรีน ขาดความสมดุลขาดความลงตัวเล่นกันแบบสเปะสปะดูไม่มีความสมดุล เอาง่ายๆครับ กองกลางของซิตี้เนี่ยที่จัดลงไปในเกมกับสเปอร์เนี่ย อิลคาย กุนโดกันใช่ไหมครับแบร์นาโด ซิลวา ริโก้ ลูอิส เอาตรงๆนะฮะ3คนนี้ มาตรฐานต่ำมาก อิลคาย กุนโดกันถ้าย้อนไปสัก3ปีก่อนโอเคเขาสดใหม่แต่ตอนนี้อิลคาย กุนโดกัน34แล้ว นะครับร่างกายส่งผลครับ แบร์นาโด ซิลวาจากปีกต้องหุบมาตรงกลางมันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดอยู่แล้วในขณะที่ริโก้ ลูอิสเนี่ยอย่าลืมว่ายังเด็กอยู่ยังดิบยังห่ามยังไม่สุกนะครับต้องอาศัยเวลาอีกสักระยะหนึ่งแล้วเขาเป็น ฟูลแบ็กมาก่อนหน้านี้ และต้องเข้ามาอยู่ตรงกลางซึ่ง คนมาเล่นตรงกลางเนี่ย มันไม่ได้เล่นกันง่ายๆคุณต้องรอบจัดครับ คุณต้องเก่งรอบด้านครับ เหมือนโรดรีครับพอมา3คนนี้ยืนด้วยกันเนี่ย ไม่สามารถเจอจุดที่ลงตัวได้ซิตี้ก็เลยพังพอพังปุ๊บ ทุกอย่างมันก็เกิดความผิดพลาดนะครับ บอลทะลุมาอยู่ถึงเซนเตอร์เร็วขึ้นพอบอลทะลุมาอยู่ที่เซนเตอร์เร็วขึ้นแล้วเซนเตอร์ในซีซั่นนี้เนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่ยังไม่สามารถหาจุดที่ดีที่สุดของทีมได้ นะครับถ้าคุณสังเกตเลยเนี่ย ในยุคที่ซิตี้คว้าแชมป์เป๊ปจะเจอ คู่เซนเตอร์ที่แบบโอเคลงตัวแล้วกูจะไม่เปลี่ยนคู่เซนเตอร์ ในวันที่เป๊ปรู้ว่า2คนนี้ยืนด้วยกันได้ และเล่นกันอย่างมั่นใจความผิดพลาดน้อยแต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในทุกรายการที่พวกเขา พุ่งชนกับความผิดพลาดความล้มเหลวความพ่ายแพ้เนี่ยเห็นไหมครับว่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเซนเตอร์อยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันครับฟูลแบ็กสองข้าง โดนโจมตีครับนะฮะฟูลแบ็กสองข้างโดนโจมตีเกมกับไบรตันโดนมิโตมะ เกมล่าสุดก็เจอกับเกมริมเส้นของสเปอร์โจมตีด้วยแล้วคายวอลเกอร์ รับมือไม่ไหวครับเพราะว่าในวันนี้คายวอลเกอร์เนี่ยอายุเยอะแล้วครับ ไม่ได้สดไม่ได้ใหม่ไม่ได้ปรี๊ดไม่ได้เร็วเหมือนเคย อาจจะมีความเร็วนะครับแต่ว่ามันไปไม่สุดไงในขณะที่ยอสโก กวาดิโอเนี่ยถ้าใครสังเกตยอสโก กวาดิโอมีชื่อบน scoreboard บ่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นกองหลังที่เติมเกมบุกได้ดีและยิงประตูได้ค่อนข้างดีแต่ในเกมรับเนี่ยเขายังมีปัญหาครับกับการรับมือความเร็วพอตรงกลางไม่ได้ บอลมาถึงเซนเตอร์เร็วโดนโจมตีด้านข้างเนี่ยหลังบ้านของซิตี้ก็เลยพังพีนาศเนี่ยครับแล้วเจอกับเกมรุกที่ชัวร์พอดีด้วยของทางฝั่งสเปอร์ ก็เลย โดนไป 4 เม็ดแล้ว 4 เม็ดเนี่ย ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับแต่แยกกันทั้งทีม และเท่านั้นไม่พอนะครับเกมรับ แย่แล้วกองกลางหละหลวมแล้วเพราะว่าขาดโรดรี้ขาดคนเดียวขาดใจทันทีข้างหน้า เออร์ลิง บรอลท์ ฮาแลนด์โดดเดี่ยวอ้างว้างครับ มันเป็นแบบนี้มาหลายๆเกมแล้ว และเกมนัดนี้ก็แบบ โอกาสค่อนข้างน้อย พอมีโอกาสแล้วฮาแลนด์ทำไม่ได้ เพราะว่าฟอร์มตกขาดความมั่นใจ ท่อน้ำเลี้ยงที่เคยใหญ่เหลือแค่ท่อน้ำเลี้ยงแบบเล็กๆลำเลียงบอลไปถึงเขาได้แบบไม่ได้สม่ำเสมอไม่ได้ต่อเนื่อง แล้วพอเออร์ลิง บรอลท์ ฮาแลนด์ฟอร์มหลุดฟอร์มตกแล้วใครมาแทนที่เขาล่ะครับมันไม่มีครับผมเคยบอกแล้วว่าฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยคือจิ๊กซอว์สำคัญมากในเวลาที่ไม่ต้องการใช้ฮาแลนด์เก็บสดฮาแลนด์เอาไว้อยู่ข้างสนาม ฮูเลียน อัลวาเรสสามารถ ต่อจิ๊กซอว์ตรงนั้นได้ทันทีแบบเนียนตาไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าคลาสบอลเขาถึงอยู่แล้วพอไม่มีฮูเลียน อัลวาเรส ไม่มีใครเลยครับที่แทนเออร์ลิง บรอลท์ ฮาแลนด์ ทุกอย่างมันแคนนอนไปหมด ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแมนซิตี้ที่ไม่เหมือนเดิม และอย่าลืมนะครับถ้าหาก ทำได้แค่นี้ฟอร์มการเล่นแบบนี้แล้วเจอกับลิเวอร์พูลในวันที่พวกเขาเนี่ย มีคะแนนห่างถึง8คะแนนแล้วเนี่ยแล้วเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะ ติดกันมาและฟอร์มการเล่นดีกว่าเนี่ยมีโอกาสที่ซิตี้จะโดนนะครับผมบอกเลยฮะอันนี้อันตรายมากดังนั้น ช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงสัปดาห์ที่เป๊ปจะต้องแก้ไข ข้อผิดพลาดให้เร็วที่สุด เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะทำได้ไหมวัดกึ๋นเป๊ป วัดการทำงานของเป๊ปแหละ นะครับเดี๋ยวรอดูกันแต่ตอนนี้บอกเลยว่า น่าตกใจมากที่ซิตี้เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่องแบบนี้ แล้วก็แน่นอนครับมันมีที่มาที่ไปนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเป๊ปแล้วครับว่าจะแก้ไขได้อย่างไรฟังกันจบเรื่องกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จันทร์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ